ซึ่งในภาวะไม่ปกติแบบนี้ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดตราสารหนี้เองนะคะก็ถือว่าต้องเข้ามาป้องกันความเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบกับการ roll over ของภาคเอกชนค่ะแล้วก็ถ้าถามว่าตราสารหนี้เอกชนมันเกี่ยวอะไรกับคนทั่วไปหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
70% ของคนที่ถือตราสารหนี้ภาคเอกชนคือประชาชนนะคะทั้งโดยตรงและโดยอ้อมผ่านกองทุนรวมผ่านกบข.ผ่านประกันสังคมหรือสหกรณ์ออมทรัพย์ก็ตามแต่และที่สำคัญสัดส่วนของตราสารหนี้ภาคเอกชนคิดเป็น 20% ของ GDP ทีเดียว วันนี้เราก็เลยมาฟังมุมมองหนึ่งนะคะของนักเศรษฐศาสตร์ที่จะมาขยายภาพให้เราได้เห็นชัดขึ้นด้วย
ครับ ครับคุยกับดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรอยู่ในสายกับรายการเศรษฐกิจ Insight ครับสวัสดีครับดร.พิพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับดร.พิพัฒน์ครับสำหรับตัวหลักการที่ทางแบงก์ชาติให้มานี้นะครับสำหรับกองทุน BSF นี้เห็นด้วยเห็นต่างยังไงครับ
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่แบงก์ชาติคงต้องเข้าไปทำนะครับ ในภาวะที่มันเกิดภาวะฉุกเฉินที่มันอาจจะมีปัญหาต่อเสถียรภาพของระบบการเงินได้นะครับ แต่ว่าในแง่ของ detail ในแง่ของ guideline จริงๆ ว่าจะลงอะไรอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวกำลังรอดู รายละเอียดล่าสุดอยู่ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้แบงก์ชาติเขาก็เลยขยายประเด็นผ่าน 19 ข้อสงสัยแล้วก็ตอบคำถามในรายละเอียดด้วยนะคะดร.พิพัฒน์มองว่าครอบคลุมแล้วหรือยังหรือว่ามีประเด็นไหนที่น่าสนใจแล้วก็หยิบยกมาฝากแฟนรายการได้บ้างคะ
ครับจริงๆโดยหลักการนะครับกองจริงๆข้อสงสัยหรือว่าข้อท้วงติงของหลายๆคนที่ยกขึ้นมาผมว่าก็มีประเด็นนะครับซึ่งแบงก์ชาติจะต้องเอาใส่เข้าไปใน detail หรือว่ากฎสุดท้ายที่จะใส่ออกมาว่าจะไปลงอะไรได้และมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับแต่โดยหลักการเนี่ยกองทุนนี้ควรจะทำงานในภาวะฉุกเฉินเท่านั้น
ค่ะ อืม
หมายความว่าถ้าตลาดยังสามารถทำงานของมันได้เนี่ยก็ควรจะปล่อยตลาดทำงานไป
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่กองทุนนี้ควรจะเข้ามาทำงานคือในภาวะวิกฤต
อืม
นะครับสมมติมองว่าเป็นภาวะที่นักลงทุนเนี่ยกลัวไปหมดเลยนะครับกลัวถึงขนาดที่ตราสารหนี้ของบริษัทที่ดีมาก นะครับแต่ไม่สามารถที่จะระดมทุนในตลาดนี้ได้
ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่เมื่อกี้เรียนนะครับว่าตลาดนี้ใหญ่มากกว่า3ล้านล้านนะครับแล้วก็ใหญ่มากกว่า
ครับ
สินเชื่อที่ภาคธนาคารเนี่ยปล่อยให้กับบริษัทขนาดใหญ่
อืม
หมายความว่าถ้าตลาดนี้ปิดไปนะ ตลาดภาคธนาคารเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานทดแทนได้
อ
อืม
ื ม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นคือเป็นภาวะที่สำคัญที่สุดที่เหมือนธนาคารกลางเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เหมือน lender of last resort จริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับสาเหตุหนึ่งก็คือว่าในอดีตนะครับสมัยก่อนเนี่ยตลาดเนี้ยมันเล็กกว่านี้เยอะ นะครับงั้นสมัยก่อนเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยเลยทำงานผ่านภาคธนาคารก็พอแล้ว
อืมค่ะ
นะครับแต่ในภาวะปัจจุบันที่ตลาดแบบนี้นะครับใหญ่ขึ้นเยอะนะครับก็มีหน้าที่ของธนาคารกลางที่จะต้อง มาเป็น lender of last resort หรือผู้ให้เป็นที่พึ่งรายสุดท้ายจริงๆครับ
ค่ะ
ครับครับดร.พิพัฒน์ครับถ้าอย่างนี้อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับมาตรการของ BSF สิ่งที่หลายคนอาจจะกังวลก็คือณตอนนี้เนี่ยตลาดตราสารหนี้เราช่วงที่ผ่านมามีสัญญาณอะไรที่น่ากังวลบ้างอาจจะขยายภาพให้ชัดเจนให้คุณผู้ชมเข้าใจสักครั้งหนึ่งครับว่าทำไมแบงก์ชาติถึงควรจะรีบเข้าไปจัดการในตอนนี้
คือจริงๆต้องเรียนว่า สภาพปัญหาของเราเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราเห็นตัวอย่างทั่วโลกแล้วนะครับในสหรัฐในญี่ปุ่นในยุโรปเนี่ยเขาเจอปัญหาคล้ายๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แบงก์ชาติควรจะทำก็คือเตรียม facility เอาไว้ ในกรณีที่มันเกิดปัญหา
อืม
นะครับแล้วเรามองไปนะครับในอีก 6 ถึง 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยนะครับมีตราสารหนี้ที่ครบอายุนะครับประมาณเดือนละ 60,000 ถึง 100,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับคำถามคือถ้าตลาด กลับเข้าไปสู่ภาวะวิกฤต นะครับเราจะไปหาสภาพคล่องจากไหนมารีไฟแนนซ์ตรงนี้ถ้าตลาดไม่สามารถทำงานได้นะครับงั้นหลักการสำคัญอันนึงเนี่ยครับคือ
ค่ะ
facility เนี้ยควรจะเป็นเหมือนโต๊ะตั้งรอไว้
อืม
นะครับแต่ว่าปล่อยกู้และเฉพาะเวลาที่ตลาดไม่สามารถทำงานได้ครับแล้วใครมาหาโต๊ะเนี้ยจะต้องจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่สูงกว่าตลาด
ค่ะ อ่า
ก็แปลว่าใครที่สามารถที่ไปเรสเงินในตลาดได้ก็ปล่อยเขาเรสไป
อืม ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่หาสินเชื่อไม่ได้แล้วไปขอแบงก์แบงก์ก็ไม่ให้แล้วนะครับค่อยมา ขอความช่วยเหลือจาก facility อันนี้
ค่ะ แปลว่าจริงๆ แล้วในหลักการก็น่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าเป็นเหมือนแค่โต๊ะรอรับนะคะสำหรับกรณีฉุกเฉิน แต่ว่าเมื่อสักครู่ดร.พิพัฒน์บอกว่าจะต้องใช้ถ้าฉุกเฉินเท่านั้นคำถามคืออะไรจะเป็นการส่งสัญญาณว่านี่แหละเข้าสู่สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็จำเป็นต้องใช้ BSF แล้วคะ
ครับก็เมื่อกี้ครับคือ mechanism ที่ราคาที่จะต้องจ่ายเนี่ยแพงกว่าราคาตลาด
อืม
ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ภาวะฉุกเฉินเนี่ย บริษัทพวกนี้ไม่ควรจะต้องมาขอ
อืมค่ะ
เพราะงั้นราคาที่ตั้งเนี่ยควรจะเป็นราคาที่ตั้งที่สูงพอที่จะ บอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ควรต้องมาขอความช่วยเหลือจากตรงนี้ยกเว้นในยามฉุกเฉินเท่านั้น
อืม
ครับครับดร.พิพัฒน์ครับแล้วถ้าความเห็นของนักการเงินบางกลุ่มมองว่าทำไมแบงก์ชาติไม่ออกซอฟท์โลนให้กับธนาคารพาณิชย์แล้วธนาคารพาณิชย์เอาไปปล่อยต่อให้กับภาคเอกชนมองตรงนี้ยังไงครับ
คือจริงๆผมคิดว่ามันควรจะมี facility อันนั้นด้วยนะครับแล้วเราเห็นแล้วนะครับว่าแบงก์ชาติตั้ง soft loan ให้กับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กใช่ไหมฮะ ในมาตรการ 500,000 ล้านที่ให้ไว้ใช่ไหมครับถ้าจะทำ soft loan สำหรับโปรแกรมแบบนี้ตั้งเอาไว้ด้วยก็ได้ นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นการช่วยเหลือในฉุกเฉินมันจะเป็นการให้ความช่วยเหลือ เฉยๆใช่ไหมฮะในอัตราที่ดอกเบี้ยถูกด้วยซ้ำ ซึ่งอันนั้นก็เป็นคำอธิบายของแบงก์ชาติเหมือนกัน
ค่ะ แปลว่าจริงๆสัญญาณในตอนนี้
นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้านะครับในยามฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆนะครับคำถามคือธนาคารรัฐหรือธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีศักยภาพในการเข้าไปอุ้ม
ค่ะเชิญค่ะ
ปัญหาที่ใหญ่ขนาดนั้นหรือไม่สมมติเราพูดถึงขนาด 400,000 ล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
balance sheet ของธนาคารรัฐ หรือธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถที่จะรับความเสี่ยงตรงนั้นไปได้หรือไม่
ซึ่งจริงๆได้ไหมคะ
นะครับนั่นคือคำถามครับดังนั้นการที่ตั้งโต๊ะเอาไว้แล้วบอกว่าธนาคารกลางรออยู่ข้างหลังนะครับแล้วพร้อมที่จะ ใส่สภาพคล่องเข้าไปเนี่ยน่าจะทำให้ตลาดมีความเชื่อมั่น แล้วก็ในเคสที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือไม่ต้องมีใครมาขอใช้ความช่วยเหลือจากโครงการนี้เลยจะดีมาก
ค่ะ ดร.พิพัฒน์คะในมุมนักเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็อยู่ในวงการการเงินด้วยประเมินว่าโอกาสที่ BSF จะถูกใช้มีมากน้อยแค่ไหนคะ
คิดว่าอาจจะมีนะครับแล้วก็ผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงปัญหาสภาพคล่องใช่ไหมครับ แต่ว่าปัญหาที่ผมกังวลมากกว่าเนี่ยคือถ้ามันไม่ใช่ปัญหาสภาพคล่อง หมายความว่าถ้าสมมติเมืองไม่สามารถเปิดได้ในเดือนหน้าปิดไปอีก2เดือน3เดือน4เดือน
ค่ะ
จะมีบริษัทที่ขาดสภาพคล่อง และจะกลายเป็นไม่สามารถหาเงินมาคืนหนี้ได้ อันนั้นแหละจะเป็นความกังวลมากกว่า งั้นสิ่งที่เรา
ก็คือปัญหา default ป่ะคะ
ใช่ครับมันจะกลายเป็น solvency ใช่ไหมครับงั้นสิ่งที่แบงก์ชาติเตรียมไว้ตอนนี้ผมคิดว่าคงต้องเตรียมอย่างเงี้ยครับก็คือต้องเตรียมว่าถ้ามีปัญหาสภาพคล่องช่วยยังไง
ค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาสภาพคล่องแล้วมันเป็นปัญหาที่จะต้อง bail out
ครับ
นะอาจจะต้องหา facility อื่น facility นี้ก็อาจจะไม่ยั่งยืนเหมือนกันในกรณีที่บริษัทไม่สามารถที่จะจ่ายคืนนี้ได้แล้ว
ครับ
แต่ว่า facility นี้ก็เลยตอบโจทย์อันหนึ่งก็คือในภาวะที่มันมีปัญหาสภาพคล่องครับ
งั้นอย่างนี้เพื่อที่จะปิดจุดเรื่องความเสี่ยงหรือว่าข้อที่หลายคนกังวลพอสมควรสำหรับ BSF นี้นะครับการที่จะเข้าไปช่วยเหลือตราสารหนี้ที่เป็น investment grade ในตลาดแรกนี้แบงก์ชาติควรจะกำหนดอะไรให้ชัดเจนหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรไหมครับเกี่ยวกับการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยครับสำหรับ BSF ครับ
ครับจริงๆก็คือเมื่อกี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยควรจะสูงกว่าดอกเบี้ยในตลาดใช่ไหมครับเพื่อที่ไม่ให้คน เข้ามาขอความช่วยเหลือในยามที่ไม่จำเป็น อันที่สองมันอาจจะ เถียงกันเยอะพอสมควรนะครับคือมันจะมีสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือว่ากำหนดเงื่อนไขไปเลย นะครับเช่นเรตติ้งเท่านี้นะครับ ข้อมูลของ balance sheet ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วตั้งโต๊ะไว้แล้วใครที่เข้าเงื่อนไขให้ความช่วยเหลือหมดเลย ไม่ต้องมีคนมานั่งพิจารณาว่าจะให้หรือไม่ให้แต่ถูกไหมเพราะว่าการที่มีคนมานั่งพิจารณาให้หรือไม่ให้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีข้อครหาอีกว่ามีการเลือกปฏิบัติช่วยหรือไม่ช่วยรายใดรายหนึ่งใช่ไหมครับงั้นผมคิดว่าจะให้ดีที่สุดก็คือว่าเรามีเงื่อนไขที่ชัดเจนตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็ตกลงกันให้ได้ว่า
ใช่ค่ะ
ใครเข้าเงื่อนไขนี้เราช่วยหมด
อืม
จะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าอ๋อทำอย่างนี้เพราะจะช่วยคนนี้
อื
ใช่ไหมซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่สำคัญเหมือนกันซึ่งอาจจะใช้
ม
credit rating ก่อนหน้านี้อาจจะใช้ financial report ล่าสุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อจะเอามาช่วยตัดสินใจโดยที่เอาให้มีคนมาตัดสินใจในกรณีนี้น้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
หรือจะมีถ้ามี ก็ทำในบทบาทพิเศษก็มีอาจจะต้องมีบทบาทของหลายๆฝ่ายเข้ามาที่เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็คานอำนาจแล้วก็
ครับ
ช่วยกันตัดสินใจที่ไม่ใช่แบงก์ชาติคนเดียวนะครับประเด็นที่3เนี่ยก็อาจจะต้องมีเงื่อนไขที่อาจจะต้องระบุเอาไว้ว่าใครที่รับความช่วยเหลือจากรัฐไปเนี่ยนะครับจะมีเงื่อนไขอย่างไรที่จะทำให้กองทุนนี้เสียหายน้อยที่สุด นะเช่นต้องจ่ายคืนเงินกองทุนนี้ก่อนนะก่อนจะไปจ่ายดีเวเดนหรือจ่าย เงินกู้กรรมการหรืออะไรเงี้ยครับเพื่อ ลดความเสียหายให้กับกองทุนนี้ให้น้อยที่สุดนะครับ
ค่ะต้องมีวงเงินไหมคะว่าสำหรับแต่ละเจ้าจะได้ไม่เกินเท่าไหร่มี limit เพดานนะคะ
คือถ้าจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า stop gap หรือว่าเป็น มาตรการหลังพิงอย่างที่ใช้คำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยไม่ควรกำหนด แต่ว่าก็อาจจะมีคำครหาได้ว่าช่วยใครมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
งั้นผมคิดว่าการตั้งเงื่อนไขตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะงั้นเรามานั่งคิดว่าก็จะให้คนนี้เท่านี้ให้คนนี้เท่านี้เนี่ย
ครับ
จะมีปัญหาทีหลังกับความมั่นใจเพราะสาเหตุที่ต้องตั้งกองทุนนี้เนี่ยนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจแต่ถ้ายังมีกรรมการมานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะจะให้หรือไม่ให้ตลาดก็จะเอ๊ะสงสัยว่าตกลงคนนี้จะได้หรือไม่ได้เนี่ย ตลาดยิ่งกังวลไปอีก
ค่ะ
ครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเงื่อนไขที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยคลายข้อกังวลจะทำให้นักลงทุนมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับเพราะครับ
ครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะดร.พิพัฒน์ค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะคะซึ่งจากภัทรนะคะเห็นภาพชัดทีเดียว3เงื่อนไขหลักนะคะ1ก็คือจะต้องมีการระบุทีเดียวนะคะว่าดอกเบี้ยสูงกว่าซึ่งเรื่องนี้แบงก์ชาติทำแล้ว2ก็คือเรื่องของเงื่อนไขในรายละเอียดเช่นเรตติ้งที่แบงก์ชาติก็บอกว่าต้องเป็น
ครับ
investment grade แต่ดร.พิพัฒน์บอกว่าต้องมีมากกว่านั้นเช่นเรื่องของงบการเงินนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยนะคะส่วนข้อที่3ก็คือถ้าจะดูนะคะว่าจะมีการรับความช่วยเหลือแล้วเนี่ยบริษัทต่างๆเหล่านั้นนะคะก็ต้องไม่ทำให้ BSF เสียหายด้วยการคืนเงินก่อนที่จะไปจ่ายเงินปันผลนะคะหรือว่าในมิติอื่นๆก็ตามแต่ที่สำคัญคือถ้าเป็นไปได้ควรให้หมดเลยถ้าเข้าเงื่อนไขไม่ใช่เลือกปฏิบัติไม่เช่นนั้นจะเกิดข้อครหาได้
อืม ครับ ครับ สิ่งที่เป็นจุดยืนสำคัญนะครับที่ดร.พิพัฒน์ผู้บริหารของทางหลักทรัพย์ภัทรก็คือให้กลไกตลาดหรือว่า Market ทำงานอย่างที่มันควรจะเป็นและ BSF ก็เป็นโต๊ะฉุกเฉินเท่านั้นสำหรับกรณีที่คนจำเป็นต้องใช้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ส่วนใครอยากติดตามรายการแบบสดๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live นะคะ หรือว่าตามช่องทางที่คุณผู้ชมสะดวกนะคะ เราขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วค่ะ